มาครับพี่น้อง คลิปนี้จัดให้สำหรับ เอฟ ซี ผู้มีรายได้หน่อยทั้งหลายนะรถเข่าไหมนะผ่อนให้กว่ามอเตอร์ไซค์กับนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้ สองพันสิบสาม ผู้ใดที่หารถเก๋งงวดถึกๆพาพ่อพาแม่พาปู่พายาไปหามุงหาหมอนะเอาไปเฮ็ดกินนะผู้มีรายได้หน่อยทั้งหลายเมื่อนี้ไอ้นำรถเก๋งถึกๆมาให้งวดผ่อนให้กว่ามอเตอร์ไซค์ผ่อนงวด สามพัน บาทตลอดสัญญานะจะสวยจะแจ่มขนาดไหน เดี๋ยวพาไปเบิ้งรอบคันไก่เสมกันเลยครับพี่น้องฟรีดาวครับ ไปชมรอบคันกันเลยครับพี่น้อง let's go มาครับพี่น้อง เดี๋ยวนำไปเบิ้งไก่เสมกันเลย กับรถเก๋งนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง วี แอล โฉม สองพันสิบสาม โอ้ยผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง นะเครื่องพันสองเด้อพี่น้องเด้อนะเครื่องเดิมๆสวยๆงามๆแผ่นเพจอยู่ครบ ฝากระโปรงมีรอยแกะอยู่เพราะว่ารถนี้รถเป็นรถมือสองก็จะมีการเก็บสีมาเล็กๆน้อยๆแต่ว่ารับประกันครับบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน นะเอาไปเฮ็ดกินเด้อพ่อแม่พี่น้องค้าขายพ่อแม่พี่น้องเงินเดือนหน่อย เงินเดือนเจ็ดแปดพันก็ซื้อได้ครับสำหรับรถคันนี้ นะออกรถศูนย์บาทงวดผ่อน สามพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา นะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเด้อพี่น้องเด้อนะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง วี แอล ตัวท็อปสุดก็หมายความว่าเป็นโปรปุ่ม push start เกียร์ออโต้ท็อปสุดของรุ่นเลยครับพี่น้อง นะจบศูนย์บาททุกอาชีพ ผู้ใดพี่มีอ่ามีได้ได้หน่อยเงินเดือนเจ็ดแปดพันเป็นตาซื้ออยู่ได้อายว่า ดีกว่าผ่อนงวดมอเตอร์ไซค์อีก ผ่อนให้กว่ามอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง นะผ่อนมอเตอร์ไซค์ทุกมือนี่ก็สี่สาห้าพันแล้วเด้ รถเก๋งคันนี้ผ่อนงวดสามพันเก้าตลอดสัญญา นะ หนำซ้ำได้เกียร์ออโต้พร้อมนะมันก็ใส่งานดีอยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะโช้คหลังมันเสียหรือจังไหนบุ่นนี่เดี๋ยวเปลี่ยนโช้คข้างหลังให้ไหมโช้คค้ำมันอาจจะเสียนะ มาเบิ้งข้างหลังครับพี่น้องรถบ่เคยติดแก๊สเด้อพี่น้องเด้อสบายใจได้บ่ต้องห่วงเรื่องเครื่องครับ คู่มือบอกแม่แรงยางอะไรมีครบแต่ว่าโช้คน่าจะเสียเด้อ เดี๋ยวไอ้เปลี่ยนโช้คหลังให้ไหม ฟรีดาวน์ครับนะอาชีพค้าขายก็ตลาดนัดก็ศูนย์บาทฟรีดาวน์เกษตรกรก็ศูนย์บาทฟรีดาวน์ นะทุกอาชีพจัดฟรีดาวน์หมดงวดผ่อนสามพันเก้าตลอดสัญญา นะซื้อให้ลูกให้หลานไปลงโรงเรียน โอ้ยผ่อนถือกว่าบิ๊กไบค์พี่น้องเอ้ยบิ๊กไบค์ผ่อนงวดเจ็ดแปดพันเด้อ นะผู้ใดมีลูกมีหลานไปโรงเรียนซื้อให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนก็ก็ดีพี่น้อง นะขับบิ๊กไบค์นี่อันตรายอันตรายเลยพี่น้องเด้อล้มหกล้มมานี่ นะ แขนหักขาหักคอหักเด้อ นะรถเก๋งอย่างน้อยมันก็มีเอ่อเหล็กหุ้มเกาะเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ อย่างหน่อยมันก็บ่คอหักอย่างหน่อยมันก็บ่พิการนะพี่น้องมันอยู่ข้างในพุ่น นะอ้าว สามพันเก้า ตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ออกรถศูนย์บาทจัดส่งทั่วประเทศ ทุกอาชีพจบศูนย์บาทเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมา ทุกอาชีพจบศูนย์บาทเอาใจพ่อแม่พี่น้องมีได้หน่อยๆ ติดต่อเข้ามาหาอายได้เลย จบศูนย์บาททุกอาชีพ add ไลน์มาที่ไลน์แอดแอดนำหน้า เอส อี เอ็ม เก้าเก้า หรือว่ากดลิงก์ไลน์หน้าช่อง Facebook YouTube หรือ TikTok มาเด้อเดี๋ยวอายจัดให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแชร์ไปครับพี่น้องดาวศูนย์บาทงวด สามพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาแก้ว